เมื่อจิตของเราเราตั้งสติไว้กับพุทโธนะความรู้ของเรามันจะมารวมจดจ่อสนใจอยู่จุดนี้ที่เวลาจดจ่ออยู่ในจุดนี้นานเข้านานเข้ามันก็สั่งสมกำลังตัวเองให้ความรู้นี้ค่อยเด่นขึ้นเด่นขึ้น เมื่อความรู้ค่อยเด่นขึ้นความสงบเย็นใจจะค่อยปรากฏขึ้นแล้วความยุ่งเหยิงวุ่นวายเหล่านั้นซึ่งเคยกวนใจ และเป็นสิ่งไม่ดีเลยนะมันจะค่อยจางไปจางไปเพราะอันนี้ไม่เปิดทางให้มันมีเงื่อนต่อเข้ามาเข้าใจไหมเอาพุทโธปิดเอาไว้ อารมณ์เหล่านั้นมันจะผลักดันลงไปมันไม่ออกไอ้ที่จะว่าให้อารมณ์มาจากเขาอยากเข้าใจนะผิดทั้งนั้นนะภาคปฏิบัติตัวนี้เองตัวผลักดันออกไปให้คิดอย่างนั้นให้เสียดายเรื่องนี้อยากรู้อยากเห็นอยากคิดอยากตรงนั้นตัวนี้ตัวอยากดันออกไปเอาพุทโธตีเข้าไว้ไม่ให้มันออกเข้าใจไหม ให้อยู่กับพุทโธด้วยที่เวลานี้อยู่นานก็ไปความรู้นี่จะค่อยอยู่นี่อยู่นี่นี่ค่อยหล่อเลี้ยงจิตใจอารมณ์ที่ผลักดันมันก็ค่อยจางไปเพราะมีอารมณ์คือธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจใจก็อยู่ที่นี่แล้วไม่วุ่นวายขนานเข้านานเข้าก็ค่อยสงบสงบแล้วก็ตั้งตัวได้นั่นน่ะ